สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowans diary อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเห็นที่สถานที่แปลกตาแปลกใหม่แล้วก็มีแดดส่องนะคะ วันนี้นะคะ อากาศประมาณ สาม องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็มีแดดนะ ก็เลยคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> ถ่ายแล้วก็ออกมารับลมเย็นๆนะคะ ทุกคนจะได้เห็นแบบบรรยากาศอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง Black Friday ค่ะ ซึ่งแน่นอน Black Friday ก็คือชื่อมันก็บอกแล้วว่า Friday ก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะ จริงๆ Black Friday ก็คือเป็นใช้ชื่อเรียกวันศุกร์หลังจาก Thanksgiving นะคะ ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมี Black Friday นะคะ มันจะเป็นวันที่ของลดเยอะมากๆ ถ้าจะเห็น ถ้าทุกคนเนี่ยเห็นตามคลิป ตามคลิป Black Friday อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนคนซื้อกันแย่ง แย่งกันซื้อของนะคะ บางทีห้างสรรพสินค้าก็จะเปิดแบบ เอ่อ ตีห้า หกโมงเช้าต่างคนก็รีบไปซื้อของนะคะ เพราะของจะลดราคาเยอะมากๆนะคะ มันก็จะดูแบบ crazy มากๆนะ ซึ่งถ้าถามว่า Black Friday มีมาทำไมนะคะ หลังจากที่เราหาข้อมูลมาแล้วเนี่ย ก็ได้เห็นว่า Black Friday เนี่ยมันเป็นเหมือนว่า เหมือน Black Friday ด้วยความที่มันอยู่ Thanksgiving ใช่ไหมคะ ซึ่ง Thanksgiving ก็จะเป็นเหมือนช่วง อืม พฤศจิกา November ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะใกล้เข้าช่วงคริสต์มาสแล้วเนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่า Black Friday เนี่ยมีเพื่อเหมือนเป็นการ mark ว่า เออ เข้าเทศกาลช่วงคริสต์มาสแล้วนะคะ เพราะว่าคนอเมริกันที่เราเห็นมาส่วนใหญ่เนี่ย พอช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะจริงจังว่าเขาจะตกแต่งบ้านจะไปซื้อของช้อปปิ้งคริสต์มาสเป็น เป็นวันเลยแบบวันนี้ไปซื้อซื้อของช้อปปิ้งคริสต์มาสตกแต่งบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นใหญ่มากๆนะคะ ก็เลยเป็นเหมือนการ mark ว่า เออ ฤดูกาลนี้นะคริสต์มาสได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งจากปีก่อนๆเนี่ยได้ดูข้อมูลมาเขาก็บอกว่า เอ่อ Black Friday เป็นปีที่ห้างสรรพสินค้านะคะ มียอดขายแบบ busy มากยุ่งมากๆที่สุดในในปีเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะก่อนที่เราจะมาแลกเปลี่ยนเนี่ยเราอ่ะได้ศึกษาข้อมูลกับ Black Friday มาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เห็นในคลิปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมัน crazy มากๆก็เลยมี high expectation about like Black Black Friday นะคะว่ามันต้องแบบ crazy มากๆคือวัน Black Friday ก็คือตื่นเต้นมากๆแบบอยากเห็นคนเยอะๆไปซื้อของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่พอเอาจริงๆวันนั้นอ่ะวันนั้นเราออกจากบ้านตอนประมาณ ตีห้านะคะไม่ใช่ตีห้าสิประมาณตีห้าหกโมงอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อออกไปตั้งแต่ฟ้ายังมืดๆอยู่เลยนะคะเราออกไปนะคะไปดูของแล้วจริงๆวันนั้นอะพอไปถึงพอไปถึงไปถึงห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือเขาก็เปิดเร็วใช่ไหมคะแต่ว่า host เราก็บอกว่าจริงๆอะ เอ่อ Black Friday ของก่อนปีก่อนๆก่อนที่โควิดจะมาถึงค่ะมัน crazy เหมือนในแบบเหมือนเหมือนในข่าวจริงๆนะคะแต่ว่าพอหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยคนก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะคะจนแบบเหมือนเดี๋ยวนี้เหมือนยังไม่รู้ว่า Black Friday ยังเป็น Black Friday เหมือนที่เราคิดอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าโควิดเดี๋ยวนี้เราก็สามารถสั่งออนไลน์ได้อะไรอย่างงี้ได้นะคะแต่ว่าเราก็ได้ถ่ายบรรยากาศ Black Friday ที่เราไปเห็นนะคะมาให้ทุกคนดูด้วยถึงจะแบบไม่เหมือนในคลิปแต่ก็ยังเป็น Black Friday ก็ยังมีของลดนะคะ
และที่เห็นนี่นะคะก็ใช่ค่ะคือเช้ามืดนะคะ เราออกกันไปแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อจะไปช้อปปิ้ง Black Friday กันนะคะพอเรามาถึงที่ Target เนี่ยก็คือเหมือนห้างสรรพสินค้าอย่างหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามาเห็นก็คือสิ่งที่เห็นสิ่งแรกก็คือนี่นะคะ แถวยาวมาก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 นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Target ไม่เปิดนะคะ ก็มีคนมาต่อแถวรอเข้าไปใน Target กันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน Old Navy นะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าอย่างหนึ่งนะ ถ้าสังเกตเห็นก็คือจะมีป้ายแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าหนาว เพราะว่ามันก็เป็นพวกพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าหนาวหนาๆนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้างแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ ซึ่งที่แปลกใจมากๆ พอเรากับ host เข้ามาในห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ host ก็บอกว่าน่าแปลกใจมากๆ เพราะว่าปีนี้นะทำไมห้างมันโล่งขนาดนี้ก็ไม่รู้ หรือว่ามันเช้าไปก็ไม่รู้นะคะ ปกติต้องเป็นคนเยอะมากๆ แต่ปีนี้ห้างโล่งมาก อาจจะเป็นเพราะโควิดนะคะ คนก็เลยเหมือนนิยมอยู่บ้านกันนะคะ แต่พอช่วงสายๆอย่างเงี้ยนะคะ พอเริ่มเริ่มเดินไปสักพักใช่ไหมคะ เหมือนคนก็เริ่มมานะคะ จากเมื่อก่อนที่เขามาตั้งแต่เช้าตีห้าหกโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเหมือนเริ่มมาสายๆกันแล้วนะคะ สมัยนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ารถเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทำให้เรารู้ว่าโอเคค่ะ เขานิยมมาช้อปปิ้งกันตอนสายๆกันนะคะ แต่เหมือนบางร้านอย่างนี้นะคะ ที่มันราคาสูงมากๆอย่างเงี้ยสำหรับส่วนตัวเรานะคะ ถ้าเราไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ บางร้านถ้ามันช้อปปิ้งแล้วไปดูราคาแล้วก็รู้สึกว่าบางร้านเนี่ยยังแพงเลยนะคะ เหมือนบางร้านถ้าไปดูจีนเนี่ย ราคาก็ยังประมาณแบบ หกสิบ ดอลลาร์ หรือไม่ก็แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ก็คือยังถือว่าแพงอยู่นะคะ เพราะประมาณแบบ พันแปดร้อย สองพันสำหรับราคาลดแล้วนี่คือแบบ ก็เอาเรื่องเลยนะคะ
คลิปที่ทุกคนจะได้ดูต่อจากนี้นะคะ เป็นคลิปที่อัดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ หลังคืออัดหลังจากซื้อของเลยนะคะ แล้วก็เราจะได้มา เราก็จะมาเหมือนบอกราคาของทุกคนนะคะ ว่าเออราคาเดิมของ Black Friday เนี่ยมันคือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ราคาที่ลดแล้วมันคือเท่าไหร่นะคะ จะได้รู้ว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
So we're gonna show what we bought today and the price.
Yes.
Let's start with H and M first because H and M here.
Okay.
This H and M.
So first is a pink sweater.
Yes.
Okay, its original price was thirty dollars originally. That shirt was twenty-one dollars.
twenty-one.
So H and M Next
Nice.
had a crop sweater.
Yes.
That was a heavy sweater. This one's less.
Yes.
This is thirteen dollars regularly.
Mm-hmm.
Nine.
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 Oh, nine dollars not that bad.
So that was, yeah.
It's a good price though.
So then we have this one at fifteen. It's just a, it's a partial turtleneck, so only a partial turtleneck.
Fifteen. Yes.
And it was fifteen originally, ten fifty.
Ten fifty. Thank you. This no.
This one was is also fifteen.
Yes.
So this turtleneck, white turtleneck,
Yes.
fifteen. So that would be ten fifty.
And this one.
And this is Muan expanding her color choices
Yes.
um,
<laughs>
to a dark color. It looks great on her.
I'm so proud of you, Moana.
Thank you.
Also fifteen dollars, so ten fifty.
Fifteen dollar.
That's mine.
There's Amelie's.
And then Amelie going expensive here at twenty dollars
Oh my god.
for a crop shirt.
So is it the pants? Is it? Is it? It's not a jeans. Like it has jeans.
They're, they're jeans. They're jeans.
Okay, this is jeans. Actually, it's jeans.
And these were twenty ninety-nine, so they're twenty-one.
Yeah.
Then we went to Abercrombie, which is uh, more expensive.
Mm-hmm.
So wait,
Actually, yes, it is.
Abercrombie, you gotta have the receipt. Sweatshirt, sweater, sweater. So the sweater was originally eighty dollars.
How much is that?
It's really cute. So fifty-six for this.
Whoa.
Just
It was originally sixty dollars.
trust me. sixty and it was now forty-two.
forty-two. Oh, don't forget the, you can keep your hands warm.
It is, I love it. Initially, can I say the price?
Uh, yes, go ahead.
Initially ninety dollars and now sixty-three.
Sixty-three?
Period.
So for just some brown jeans. This was originally fifty-six. It started on sale for forty-five at Buckle. It's adorable.
Yes, it's adorable.
Now it's thirty-nine.
thirty-nine.
Yeah, guys, the highlight thing.
Oh my god, yes.
Look what I got. It's only like it's two hundred dollars but plus tax two fourteen.
two fourteen is crazy.
Yeah, 'cause of tax.
แล้วหลังจากที่ได้กลับบ้านกันมานะคะ พวกเราก็มานั่งคุยกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้ว host เราก็บอกว่าจริงๆเนี่ยส่วนมากนะคะใน Black Friday อย่างเงี้ยเขาอาจจะมีกลยุทธ์ในการค้าขายว่าโอเคเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เหมือนแถมนะ เหมือนเราซื้อหนึ่งตัวอีกอันหนึ่งก็เหมือนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off นะคะ เหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยตามร้านทั่วไปนะคะ ก็จะมีเหมือนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปแล้วนะคะ เราก็เลยมาคิดว่าจริงๆมันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะซื้อทั้งหมดเนี่ยที่ Black Friday นะคะ ทั้งๆที่แบบว่าจริงๆถ้าเราซื้อปกติโดยที่ไม่ใช่ Black Friday มันอาจจะถูกกว่าก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นคำถามที่ต้องคิดต่อไปนะคะ ก็มานั่งคุยกันประมาณนี้ค่ะ แต่โดยรวมนะคะสำหรับเราก็วันนี้ก็เป็นวันที่มันมีประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ
So thank you for today, guys. Say bye.
Bye.
Bye, guys.
แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปได้นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปนะคะ ก็ถ้าทุกคนดูวิวข้างหลังนี้ นี่คืออันนี้คือข้างหลังบ้านแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือนั่งอยู่ อันนี้ก็คือใส่ขาสั้นมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศดีมาก มีแดด ทุกคน ถ้าว่าถ้าอากาศดีๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วบางวันเราก็เห็นเนี่ย บางวันก็จะมีน้องกวางมาเดินเล่นแถวนี้ด้วย ถ้ายังไงก็จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะคะ บ๊ายบาย